สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปสุดท้ายของคืนนี้นะคะ เพชชี่ก็มี feel อยากจะมาร้องเพลงเบาๆ ให้เพื่อนฟังเพราะว่าเพชชี่อารมณ์ดีมีความสุขนะคะ หลังจากที่ออกไปทานข้าวที่ร้านอาหารไทยมานะคะ แล้วก็ทานเบียร์ไปสองขวด แล้วก็ทานอะไรก็ไม่รู้อีกอย่างหนึ่งที่เจ้าของร้านอาหารไทยมอบให้นะคะ เอ่อเมานิดนึงนะคะ ก็อยากจะมาร้องเพลงนะคะ แล้วก็อยากจะบอกคนคนหนึ่งว่าคิดถึงเขามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอกันแล้วเนาะ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆกลุ่มเลอค่าทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็คิดถึงอานัสมินด้วยนะ ถึงลาสเวกัสแล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอทุกคลิปแล้วนะครับ ก็ enjoy your life นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ไม่เคยจะคาดคิด ไม่เคยจะคาดฝัน ว่ามีเธอนั้นจริงๆ <laughs> ไม่เอาดีกว่าเพลงนี้เอาเพลงอะไรดีอะ เมื่อเธอไม่รักตัวเองทำตัวไม่มีคุณค่าใด ก็แล้วใครจะรักเธอ ก็อยากมีใครสักคนจับจอง แล้วฉันก็มองเธอมานาน ฉันรักเธอได้ไหม บอกว่าฉันรักเธอได้ไหม เกลียดความจริงที่มันต้องเป็น เกลียดที่เห็นว่าเธอมีใคร เกลียดบางคนที่เธอพอใจ กว่าฉัน รอเวลาก็เกือบเที่ยงคืน อะไรต่อร้องไม่เป็น เมาไหมให้ทายว่าเมาไหมเฮ้ยแต่เมาก็อยากจะบอกว่าดีใจนะเว้ยที่แบบมีทุกคนน่ะ แล้ววันนี้อยากจะมาอ้อนนิดนึงนะคะ ก็คือว่าวันเกิดเพชชี่เนี่ยวันที่แปดสิงหาคมนะคะเพชชี่อยากได้ของขวัญวันเกิดจากแฟนคลับของเพชชี่ก็คือว่าตอนนี้เพชชี่มียอด follow อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ท่าน เพชชี่อยากมียอด follow หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ท่านก่อนวันเกิดของตัวเองในวันที่แปดสิงหาคมทีนี้คนที่ follow แล้วอยู่จะทำได้จะเอ่อตอบแทนอันนี้เรื่องราวเหล่านี้ได้ยังไงก็คือไปจิกเพื่อนมา follow เพชชี่เพิ่มนะคะสักคนละหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยเพชชี่จะได้มียอด follow หนึ่งแสนสองหมื่น ท่านอ่อนๆเบาๆนะคะก็ปีนี้นะคะเป็นวันเกิดอายุครบสามสิบสี่ปีนะคะในวันที่แปดสิงหาคมนะเก๋ๆใสๆชิคๆนะคะ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนๆกลับมาจากช้อปปิ้งเดี๋ยวเราจะไปตะลุยราตรีกันนะคะตอนนี้เอ่อสองทุ่มยี่สิบที่ญี่ปุ่นอยากจะบอกว่า สี่จี ที่นี่สะพรึงมากอัดคลิปไม่ถึงสองนาทีเด้งเลิศจริงอะไรจริงนะคะอยากให้ประเทศไทยพัฒนาแบบนี้บ้างโอเคนะคะลาทุกคนไปแล้วค่ะกับเพลงนี้ อ๋อยจะเป่าคาถามาละรวยโอ้ยลองมั่วไปละเมาเวอร์ ดูสิ เมืองญี่ปุ่นโตเกียว รักทุกคนค่ะ แล้วเจอกันที่เมืองไทยวันพรุ่งนี้นะคะกับเอ่อปาร์ตี้เดอะแก๊งเลอค่าในวันสุดท้ายของเพชชี่ค่ะ ในสำหรับทริปนี้นะคะ